จังหวัดราชบุรี ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้ที่บริเวณหน้าตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โดยมีนายอุดม เพชรคุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวชิรพงษ์ อมราพิทักษ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ผู้แทนกรมการทหารช่าง ผู้แทนผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่ 16 ผู้แทนกองพลพัฒนาที่ 1 ผู้แทนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรี ผู้แทนขนส่งจังหวัดราชบุรี ผู้แทนสรรพสามิตพื้นที่ราชบุรี ผู้แทนนายอำเภอเมืองราชบุรี ผู้แทนนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี และตำรวจอาสาสมัครมูลนิธิเข้าร่วมในพิธีด้วย เนื่องด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงก่อนวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 โดยระดมกวาดล้างอาชญากรรมระหว่างวันที่ 29 มีนาคม จนถึงวันที่ 10 เมษายน 2566 ซึ่งเป็นช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์และมีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวัน หน่วยงานราชการและภาคเอกชน บริษัทห้างร้านต่างๆ หยุดปฏิบัติงานหรือหยุดกิจการ รวมถึงประชาชนได้เดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางมาพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ที่มีประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาล ซึ่งอาจมีการใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้มีสภาพการจราจร ที่หนาแน่น เป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนรวมถึงเหล่ามิจฉาชีพที่อาจใช้โอกาสช่วงนี้ในการก่ออาชญากรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน อาวุธสงคราม หรืออาชญากรรมอื่นๆ ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ดังนั้น ตำรวจภูธรภาค 7 จึงได้กำหนดให้มีการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมที่มีผลกระทบต่อประชาชนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้แผนยุทธการ พิชิตคนพาล อภิบาลคนดี ในการสนธิกำลังร่วมกันปฏิบัติงานของภูธรจังหวัดราชบุรี และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงเป็นตัวอย่างอันดีในฐานะเจ้าของบ้านที่จะต้องต้อนรับและให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยว รวมถึงประชาชนในพื้นที่ให้รู้สึกปลอดภัยและมีความอบอุ่นใจ สุจินต์ นฤภัย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน